นครวัดเนี่ยนะคะจริงๆไม่ใช่เป็นแค่เพียงมรดกโลกนะไม่ได้มีเฉพาะความยิ่งใหญ่นะความความว้าวของนครวัดเนี่ยอยู่ที่ที่เนี่ยเป็นศาสนสถานแต่เป็นนิกายที่ไม่ใช่นิกายของศาสนาฮินดูทั่วไป ที่นี่เขานับถือพระวิษณุค่ะ ชื่อเดิมคือ บรมวิษณุโลกนั่นเอง
พระเจ้าสุริยวรมันที่สองนั้นก็เป็น พระมหากษัตริย์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นมหาราชของราชอาณาจักรกัมพูชา และเมื่อท่าน ได้ขึ้นครองราชย์แล้วเนี่ยก็ประกาศความยิ่งใหญ่ว่าพระองค์นั้นจะถือ หลักการของศาสนาฮินดู แล้วก็ลัทธิที่เกี่ยวข้องก็คือไวษณพนิกายนำเอาการอวตารปางต่างๆของพระวิษณุมายังโลกมนุษย์เพื่อมาปราบเหล่าบรรดาอสูรหรือ มาสร้างความดีมารักษาความดี เพราะฉะนั้นเทพเจ้าของศาสนาฮินดูเนี่ยจะปรากฏตัวอยู่ที่นครวัดจำนวนมากมายเลย